สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเบิ่งแปลกๆแหน่เด้อจ้า แนมบ่ค่อยเห็นหุงจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาในช่วงค่ำคืนจ้า น้องปลายฝนไปจับอึ่งกับอ้ายกับพ่อจ้าพี่น้อง ได้อึ่งเผามาหลายหลายจ้าพี่น้อง พี่จ้าก็มาเออทางบ้านเพกนำเด้อจ้าพี่น้อง ก็ย่างหาไปเรื่อยๆจ้า อึ่งมีแต่โตใหญ่ๆจ้าพี่น้องพี่จ้า น้องปลายฝนก็ลงรถไปนำเด้อจ้า น้องปลายฝนขอพ่อให้ไปลงจ้า อันนี้เทื่อแรกเด้อจ้าพี่น้อง พี่จ้าพี่น้อง ฟ้าเหลื่อมมาบมาบอยู่จ้าพี่น้อง น้องปลายฝนก็ย่างหาจ้า ไฟก็สิหมดจ้าพี่น้อง กลับบ้านมาแต่ได้ยินเสียงอึ่งอยู่จ้าพี่น้อง พี่จ้า น้องปลายฝนแล่นไปจับอึ่งแล้วจ้า อ้ายเอิ้นให้ไปจับ พี่จ้าพี่น้อง พอน้องปลายฝนก็หาบ่เห็นจักเทื่อจ้าพี่น้อง <laughs> พี่จ้าพี่น้อง แม่ก็ค่อยขับรถเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ค่อยถ่ายคลิปจ้าพี่น้อง พี่จ้า น้องปลายฝนได้อึ่งเผาจ้าพี่น้อง โตแบบใหญ่เลยจ้า พี่จ้า โตแบบใหญ่ เอาไปย่างแซ่บแฮงจ้าพี่น้อง ไผบ่เคยกินนี่พลาดแฮงจ้า พี่จ้าพี่น้องได้กบมานำจ้า อ้ายก็ทำการหักขาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็เอาลงหม้อค่ะ เอาลงหม้อหมักไว้เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้จ้าพี่น้อง สีสวยแฮงจ้า อึ่งเฮาจ้า ไปไปจับมาแล้วก็ได้ได้ทั้งอึ่งได้ทั้งกบเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้สองเมนูเลยจ้า ข้าวแลงเด้อจ้า พี่จ้าพี่น้อง มีสองโตจ้า อีกโตหนึ่งใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง สีอีกตัวหนึ่งเหลืองดำจ้าพี่น้อง สีสดแฮงสวยแฮงจ้าพี่น้อง มันเป็นมันอยู่ในป่ามันก็เลยเป็นสีแบบนี้เด้อจ้าเฮาก็ทำการเทอึ่งลงไปเลยจ้าพี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง พี่จ้าฝีมือพวกเฮาเด้อจ้าพี่น้องซอยกันจับไปจ้า ฝนตกก็ไปจับเรื่อยๆจ้า แต่ว่าตอนน้องปลายฝนไปเด้อจ้าพี่น้อง ฝนมันก็รินๆแล้วจ้ามันบ่ได้ตกหนักจ้าพี่น้อง อ้ายกลับมาจากทำงานก็มาซอยจับอึ่งจ้าพี่น้อง มือก็สีดำแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เพิ่นเฮ็ดงานสร้างจ้าพี่น้อง มือก็เพิ่นก็สีดำแหน่พี่จ้าน้องปลายฝนก็จับอึ่งเอ้ยจับกบจ้าพี่น้อง กบมันกระโดดหนีน้องปลายฝนก็เป็นคนจับจ้าพี่น้อง ยางติดมือจ้ะล้างบ่ออกจ้าพี่น้อง มือเคิ่งมือพุ่นจ้ะน้องแบกก็มาชมอึ่งของเฮานำจ้าเนี่ย